สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาเรียนเรื่องการสืบพันธุ์แบบอาศัยเพศของพืชกันนะคะนักเรียน การสืบพันธุ์แบบไม่อาศัยเพศนะคะ การสืบพันธุ์แบบไม่อาศัยเพศนะคะ จะเป็นการสืบพันธุ์ที่ไม่อาศัยดอกและไม่มีการผสมระหว่างเซลล์สืบพันธุ์เพศผู้กับเซลล์สืบพันธุ์เพศเมียนะคะ ทีนี้การสืบพันธุ์แบบอาศัยเพศเนี่ยมันจะมีลักษณะก็คืออาศัยส่วนต่างๆของพืชในการสืบพันธุ์นะคะ ไม่มีการปฏิสนธินะคะ ต้นใหม่มีลักษณะคล้ายกับต้นเดิมนะคะ การสืบพันธุ์แบบไม่อาศัยเพศเนี่ยจะมีทั้งที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาตินะคะ แล้วก็ที่มนุษย์เราเป็นคนทำขึ้นมานะคะเอามาดูการสืบพันธุ์แบบไม่อาศัยเพศที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติก่อนนะคะ อันแรกนะคะ ก็คือการสืบพันธุ์แบบไม่อาศัยเพศโดยใช้ลำต้นนะคะ พืชต้นใหม่นะคะ จะเกิดรากบริเวณที่ข้อตานะคะ ทีนี้ลำต้นที่มีลักษณะเรียกส่วนของลำต้นตามลักษณะที่แตกต่างกันนะคะ ก็คือเรียกเป็นไหล เง่า หัว หรือว่าหน่อนะคะ อันนี้คือลักษณะของลำต้นนะคะ มาดูอันแรกนะคะ ไหล runner หรือว่า stolon นะคะ ไหลจะเป็นลำต้นที่ทอดราบไปกับพื้นดินนะคะ ใบ ดอก และรากจะเกิดที่ข้อนะคะ แล้วก็กลายเป็นต้นใหม่ได้ พืชที่มีไหลนะคะ ก็เช่นอะไร เช่น บัวนะคะ ผักตบชวา จอก และใบบัวบกนะคะ ต่อมาเหง้านะคะ ไรโซม หรือ rootstock นะคะ จะเป็นลำต้นที่ทอดขนานไปกับพื้นดินนะคะ หรือว่าเป็นลำต้นใต้ดินก็ได้นะคะ จะมีข้อป้องนะคะ มีใบหุ้มตามข้อและก็มีตานะคะ ใบแทงยอดขึ้นมาเหนือพื้นดินนะคะ พืชที่มีเหง้า เช่น ขิง ข่า พุทธรักษา แล้วก็กล้วยนะคะ ต่อมาหัวนะคะ ทอม ทูเบอร์ หรือบูนะคะ อันนี้จะเป็นลำต้นใต้ดินหรือโผล่เหนือดินนะคะ ลำต้นจะสะสมอาหารนะคะ ส่วนใหญ่ลำต้นจะสั้นหนาและอวบนะคะ มีข้อป้อง อาจจะมีหรือไม่มีใบหุ้มนะคะ ตามข้อจะมีตานะคะ พืชที่มีหัวนะคะ เช่นมันฝรั่ง เผือก แล้วก็หัวหอมนะคะ ต่อมา หน่อนะคะ ชูสนะคะ หรือว่า ทูเรอร์นะคะ จะเป็นลำต้นขนาดเล็กนะคะ สามารถเกิดรากที่โคนต้นหรือ โคนหน่อได้เองนะคะ โดยจะเกิดจากลำต้นหรือรากนะคะ พืชที่มีหน่อเช่นกล้วย อันนี้หน่อจะอยู่ใต้ดินนะคะ และสับปะรดจะเป็นหน่อบนดินนะคะ การสืบพันธุ์แบบไม่อาศัยเพศโดยใช้ใบนะคะ พืชต้นใหม่จะเกิดจากใบนะคะ ใบมีลักษณะอวบน้ำมีตานะคะ รากสามารถงอกออกมาจากตาที่ใบที่ใบได้นะคะ แล้วก็พืชที่มีการสืบพันธุ์แบบไม่อาศัยเพศโดยใช้ใบ ก็ได้แก่พวกโคมญี่ปุ่น ต้นตาลใบเป็นนะคะ และพวกกุหลาบหิน การสืบพันธุ์แบบไม่อาศัยเพศโดยใช้รากนะคะ พืชต้นใหม่ที่ได้นะคะ จะเกิดจากหัวที่เกิดจากรากนะคะ หัวจะเป็นรากสะสมอาหารนะคะ พืชที่มีการสืบพันธุ์แบบไม่อาศัยเพศโดยใช้รากก็เช่นพวกมันเทศ มันสำปะหลัง นะคะ ทีนี้การสืบพันธุ์แบบไม่อาศัยเพศที่เกิดจากการกระทำของมนุษย์นะคะ เมื่อกี้พูดถึงการสืบพันธุ์แบบไม่อาศัยเพศที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาตินะคะ ทีนี้จะมาพูดถึงที่เกิดจากการกระทำของมนุษย์บ้างนะคะ อ่า อันแรกนะคะ วิธีการแรกก็คือการตอนกิ่งนะคะ ก็คือทำให้กิ่งตอนหรือต้นนะคะ เกิดรากขณะที่ติดอยู่กับต้นแม่นะคะ และจะทำให้ได้พืชต้นใหม่ที่มีลักษณะทางสายพันธุ์เหมือนกับต้นแม่ทุกประการนะคะ อันนี้จะไม่เกิดการกลายพันธุ์นะคะ ทีนี้มันจะมีขั้นตอนในการตอนกิ่งนะคะ ขั้นตอนแรกก็คือเราจะต้องเตรียมตุ้มตอนก่อนนะคะ ขั้นตอนในการเตรียมตุ้มตอนนะคะ ขั้นแรกเลยก็คือนำขุยมะพร้าวนะคะ มาแช่น้ำนะคะ ต่อมา ขั้นที่สองนะคะ กรอกขุยมะพร้าวใส่ถุงจนเกือบเต็ม แต่ไม่ต้องถึงขั้นที่ว่าอัดแน่นนะคะ แล้วก็ ขั้นที่สามนะคะ พับปากถุงสามชั้นแล้วใช้เม็กแม็กที่เราเย็บกระดาษนะคะ เย็บปากถุงเอาไว้นะคะ ทีนี้เมื่อได้ตุ้มตอนแล้วนะคะ ก็จะเข้าสู่วิธีการตอนกิ่งนะคะ อ่าวิธีการตอนกิ่งขั้นตอนแรกนะคะ ให้เราเลือกกิ่งต้นไม้ที่ไม่แก่และก็ไม่อ่อนเกินไปนะคะ จากนั้นนะคะ ก็นำคีมตอนกิ่งหรือมีดคัตเตอร์มาคว้านกิ่งนะคะ ให้ยาวประมาณหนึ่งนิ้ว แล้วก็ลอกเปลือกออกนะคะ แล้วก็นำกะปินะคะมาผสมกับน้ำเล็กน้อยนะคะแล้วก็ใช้แปรงทาสีชุบน้ำกะปิมาทาบริเวณที่ค่อนกิ่งไว้ถ้าเป็นสมัยก่อนนะคะเขาก็จะขูดนะคะก็คือขูดเนื้อเยื่อออกนะคะ แต่อันเนี้ยเป็นวิธีสมัยใหม่ก็คือไม่ต้องขูดเนื้อเยื่อนะคะออกแต่ใช้กะปิมาทาได้เลยเพื่อทำให้รากมันออกได้เร็วขึ้นนะคะ จากนั้นนะคะก็นำตุ้มตอนที่เราเตรียมไว้เนี่ยมาตัดถุงเป็นรูปตัว ไอ นะคะหรือทำเป็นบานหน้าต่างนะคะแล้วหุ้มกิ่งที่ควั่นไว้แล้วนะคะ พอหุ้มเสร็จแล้วนะคะให้นำสาย cable tie นะคะหรือถ้าไม่มี cable tie เนี่ยเราก็ใช้เชือกฟางนะคะหรือเชือกที่เรามีอยู่เนี่ยมารัดตุ้มตอนให้แน่นที่สุดนะคะทางด้านบนและด้านล่าง ต่อมาวิธีที่สองนะคะก็คือการติดตาการติดตาเนี่ยจะเป็นการนำแผ่นตาจากพืชนะคะที่ต้องการไปติดกับต้นอื่น นะคะพืชที่นิยมนำมาติดตาก็เช่นพวกส้มพุทรานะคะพวกกุหลาบยางพาราและมะม่วงนะคะการติดตาก็จะมีขั้นตอนนะคะก็คือขั้นแรกนะคะให้กรีดนะคะก็คือให้กรีดต้นตอเป็นรูปตัวทีนะคะก็คือแบบนี้ นะคะจากนั้นให้ใช้ปลายมีดนะคะแกะรูปตัวทีให้ให้เปิดออกหรือว่าให้เพเยอออกนะคะ นี้นะคะจากนั้นให้เฉือนนะคะเฉือนตาจากกิ่งพันธุ์มานะคะเมื่อเฉือนแล้วนะคะเฉือนเสร็จแล้วให้เอาแผ่นตาจากกิ่งพันธุ์เนี่ย มาแกะนะคะแกะเนื้อไม้ออกจากแผ่นตาก็คือเนื้อไม้ตรงนี้นะคะให้แกะออก พอแกะเสร็จนะคะให้สอดแผ่นตาเข้ากับต้นตอ ตรงรูปตัวทีที่เราทำไว้ในขั้นตอนแรกนะคะจากนั้นก็ตัดแผ่นตาที่เกินที่มันเกินจากรูปตัวทีออกนะคะจากนั้นพันพันด้วยพลาสติกนะคะก็คือพันเอาไว้เจ็ดวัน แล้วก็เปิดดูตานะคะว่า ไอ้ที่เราทำไว้เนี่ยมันงอกออกมาหรือยังหรือมันมันติดหรือยังนะคะจากนั้นก็พันไว้ใหม่เหมือนเดิมนะคะ ต่อมาอันที่สามก็คือการต่อกิ่งนะคะการต่อกิ่งเนี่ยจะเป็นการนำกิ่งที่มีตามากกว่าหนึ่งตานะคะไปต่อบนต้นตอเพื่อให้เนื้อเยื่อเจริญประสานกันเป็นต้นเดียวนะคะพืชที่นิยมใช้ต่อกิ่งเช่นมะม่วงนะคะพุทราขนุนเฟื่องฟ้าและชบานะคะ อ่ะทีนี้มาดูขั้นตอนนะคะขั้นตอนในการ ต่อกิ่งขั้นแรกนะคะเราต้องเลือกต้นตอและกิ่งพันธุ์ก่อนนะคะจากนั้นขั้นที่สองนะคะ ให้เฉือนต้นตอให้เป็นเดือยตัวตัวเมียนะคะก็เฉือน ผ่าตรงกลางแบบนี้นะคะ ขั้นที่สามนะคะเฉือนกิ่งพันธุ์ให้เป็นรูปเดือยตัวผู้นะคะจากนั้นก็เอากิ่งพันธุ์นะคะมาประกบกับต้นตอแล้วพันด้วยพลาสติกนะคะ วิธีที่สี่นะคะก็คือการทาบกิ่งนะคะ การทาบกิ่งจะเป็นการนำต้นพืชสองต้นนะคะ มีราก ก็คือมีรากให้มาเชื่อมให้เป็นต้นเดียวกันนะคะ โดยจะมีเนื้อเยื่อของพืชทั้งสองต้นเป็นตัวเชื่อมนะคะ พืชที่นิยมใช้ทาบกิ่งนะคะ ก็เช่นพวกมะเขือเทศ พวกบวบ มะม่วง มะขาม พวกทุเรียนนะคะ อ่ะทีนี้มาดูขั้นตอนนะคะ ขั้นตอนแรกนะคะ เลือกต้นตอและกิ่งพันธุ์ซะก่อนนะคะ จากนั้นเฉือนกิ่งพันธุ์และต้นตอให้มีลักษณะดังภาพนี้นะคะ แล้วประกบกิ่งพันธุ์กับต้นตอเข้าด้วยกัน ก็คือทั้งกิ่งพันธุ์และต้นตอเอามาประกบเข้าด้วยกันแบบนี้นะคะ จากนั้นพันด้วยพลาสติกก็คือให้ทั้งกิ่งพันธุ์และต้นตอเนี่ยมันอยู่ด้วยกันนะคะ ต่อมาเทคโนโลยีชีวภาพในการเพิ่มผลผลิตพืชนะคะคำว่าเทคโนโลยีชีวภาพนะคะ ก็คือการนำสิ่งมีชีวิตหรือชิ้นส่วนของสิ่งมีชีวิตมาทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงนะคะ โดยใช้ความรู้หรือเทคนิคทางวิทยาศาสตร์มานะคะ เพื่อใช้ผลิตสิ่งต่างๆที่เป็นประโยชน์ต่อมนุษย์นะคะ อ่ะอันแรกนะคะ เทคโนโลยีชีวภาพอันแรกก็คือการเพาะเลี้ยงเนื้อเยื่อนะคะ การเพาะเลี้ยงเนื้อเยื่อเนี่ยมันจะเป็นการขยายพันธุ์พืชให้ได้จำนวนมากนะคะ ในระยะเวลาสั้น ได้จำนวนมากนะคะ ในระยะเวลาสั้น โดยใช้ชิ้นส่วนของพืชมาเพาะเลี้ยงในอาหารสังเคราะห์ และก็ทำให้เซลล์เนี่ยมันแบ่งตัว แล้วก็สร้างกลุ่มเซลล์ที่เราเรียกว่าแคลลัสนะคะ พืชที่นิยมมาใช้ในการเพาะเลี้ยงเนื้อเยื่อก็เช่นพวกกล้วยไม้ พวกสัก พวกหวาย พวกกล้วย พวกข้าวนะคะ ซึ่งส่วนใหญ่จะเป็นพวกพืชเศรษฐกิจนะคะ ทีนี้วิธีการเพาะเลี้ยงเนื้อเยื่อนะคะ วิธีการแรกนะคะ ให้เตรียมอาหารอุปกรณ์และสถานที่นะคะ ต่อมาขั้นที่สองนะคะ ก็เตรียมชิ้นส่วนเนื้อเยื่อพืชนะคะ โดยส่วนใหญ่จะใช้บริเวณปลายยอดและปลายรากนะคะสามตกแต่งชิ้นส่วนเนื้อเยื่อพืชตามต้องการนะคะ ขั้นที่สี่นำชิ้นส่วนเนื้อเยื่อพืชนะคะ ไปวางบนอาหารเพาะเลี้ยงเนื้อเยื่อนะคะ ขั้นที่ห้านำไปเพาะเลี้ยงในสถานที่ที่เตรียมไว้นะคะ และสุดท้ายให้เปลี่ยนอาหารใหม่เป็นระยะระยะนะคะ ทีนี้ในการเพาะเลี้ยงเนื้อเยื่อเนี่ยมันมีข้อจำกัดอะไรบ้างนะคะ อันแรกเลยนะคะ สิ่งแรกเลย อุปกรณ์มีราคาแพงนะคะ อันที่สองมันจะต้องอาศัยความชำนาญในการทำนะคะ และต้นทุนในการผลิตเนี่ยก็จะสูงนะคะ ดังนั้นเขาจึงใช้กับพืชที่เป็นพืชเศรษฐกิจนะคะ เพื่อทำการส่งออก แล้วก็เมื่อเกิดโรคเนี่ยจะทำให้เกิดความเสียหายอย่างรวดเร็วนะคะ แล้วก็พืชใหม่เนี่ยมีโอกาสเกิดการกลาย ก็คือเกิดการมิวเทชันการกลายพันธุ์นั่นเองนะคะ แต่ มันก็มีข้อดีนะคะ ข้อดีของการเพาะเลี้ยงเนื้อเยื่อก็คืออันแรกเลยควบคุมปริมาณและเวลาในการขยายพันธุ์ได้นะคะ อันที่สองได้พืชที่ปราศจากโรค อันที่สามคัดเลือกพันธุ์ที่มีลักษณะตามต้องการได้นะคะ แล้วก็สะดวกต่อการขนส่งด้วยนะคะ ต่อมา พืช จี เอ็ม โอ นะคะ จี เอ็ม โอ ก็คือสิ่งมีชีวิตดัดแปลงพันธุกรรมนะคะ หรือ จี เอ็ม โอ เกิดจากการใช้วิธีการทางพันธุวิศวกรรมนะคะ ดัดแปลงสารพันธุกรรมหรือตัดแต่งยีนนะคะ จนได้พืชที่มีลักษณะตามต้องการ เช่นฝ้ายนะคะ ฝ้าย บี ที จะเป็นพืชที่ดัดแปลงพันธุกรรมนะคะ ที่มีลักษณะต้านทานแมลง ตัวอย่างนะคะ ตัวอย่างของพืชดัดแปลงพันธุกรรม เช่น เช่นอะไร อันแรกนะคะ ฝ้ายนะคะ ก็คือ ดัดแปลงเพื่อให้มันต้านทานแมลงนะคะ ต่อมาข้าวโพดก็คือ ช่วยต้านทานสารกำจัดวัชพืชนะคะ ส่วนมะละกอนะคะ ก็จะต้านทานโรคนะคะ ข้าวอันนี้ก็เพิ่มคุณค่าทางอาหารนะคะ ส่วนมะเขือเทศก็จะลดระยะเวลาในการสุกงอมนะคะ ประโยชน์อื่นๆของเทคโนโลยีชีวภาพมีอะไรบ้างนะคะ อันแรกนะคะ ด้านการเกษตรเนี่ยก็จะเป็นการปรับปรุงพันธุ์และขยายพันธุ์นะคะ เพื่อเพิ่มคุณค่าหรือเพิ่มคุณภาพของผลผลิตนะคะ ส่วนด้านการผลิตอาหารนะคะ จะเป็นการเพิ่มคุณค่าทางโภชนาการของวัตถุดิบ เช่นพวกวิตามินและพวกเอนไซม์นะคะ ด้านอุตสาหกรรมนะคะ จะเป็นเกี่ยวกับการผลิตเครื่องดื่มโดยการหมักดอง เช่นพวกไวน์ พวกเบียร์นะคะ ด้านการแพทย์นะคะ จะเป็นการผลิตสารทางการแพทย์ เช่นพวกวัคซีน หรือพวกฮอร์โมนนะคะ อ่า ทีนี้เรื่องการสืบพันธุ์แบบไม่อาศัยเพศนะคะ ก็จบไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะคะ แล้วเจอกันเรื่องต่อไปนะจ๊ะ